มีของอยู่ไม่กี่ชนิดบนโลกของเราที่เป็นสิ่งของที่ชวนทำให้เราขวัญผวาและยากเกินที่จะหยั่งถึง และหนึ่งในนั้นก็คือกระจก สิ่งที่จะสะท้อนถึงตัวตนของเรา ทุกท่าทีทุกอาการทุกกิริยา แต่ก็ยังมีข้อสงสัยและคำถามที่น่าชงนอยู่ทุกวันนี้ แล้วเป็นไปได้ไหม ว่าอีกด้านหนึ่งของกระจกมันมีอะไรซ่อนเอาไว้อยู่ หลายๆ ครั้งที่เรามองเข้าไป เรามักจะเห็นตัวของเราที่สะท้อนมาอยู่เสมอ แต่คุณแน่ใจแล้วเหรอ ว่าภาพที่สะท้อนนั้นเรามองมัน หรือว่ามันต่างหากที่มองมาที่เรา นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้ หลังจากที่ผมดูเรื่องราวของหนัง Conjuring The Last Rites ในภาคนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมกลัวมากเป็นพิเศษนั่นก็คือ สิ่งที่ถูกขนานนามว่ากระจกเรียกผี และในวันนี้เราจะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับมันกัน Conjuring The Last Rites เป็นเรื่องราวของพิธีกรรมครั้งสุดท้ายของเอ็ดและลอเรน วอร์เรน ในหนังนั้นจะพาเราย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เอ็ดและลอเรน วอร์เรนในวัยหนุ่มสาว และตัวของเธอก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ พวกเขากำลังสืบคดีเกี่ยวกับกระจกโบราณบานหนึ่ง เหตุการณ์ในครั้งนั้นมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาอาจจะไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันเลยว่ามันจะติดตามพวกเขาไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่การสิงสู่ของวิญญาณ แต่มันคือการคืบคลานในเงามืดของปีศาจ เหตุการณ์ในครั้งนั้น มันได้ทำร้ายพวกเขาจนเกือบจะเสียลูกในท้องของเธอไป พวกเขาไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีกเลย จึงไม่มีใครรู้ชะตากรรมของบ้านหลังนั้น ว่าเป็นยังไงต่อไป เพราะไม่มีใครได้ข่าวคราวพวกเขาอีกเลยเป็นเวลายาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงแม้ว่าข่าวคราวของชะตากรรมเจ้าของเดิมนั้นยังไม่ปรากฏ แต่ทว่าสิ่งที่มันปรากฏนั้นกลับเป็นกระจกบานนั้น ที่ณเวลานี้อยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นบ้านของครอบครัวที่มีชื่อว่าสเมิล และทันทีที่มันถูกนำพามาที่นั่น ความรุนแรงของสิ่งที่สิงอยู่ภายในนั้น มันทรงพลังและชั่วร้ายมาก มันได้ทำร้ายคนในครอบครัวอย่างไร้ความปราณีโดยเริ่มจากลูกสาวก่อน จนบานปลายจนกลายเป็นทั้งครอบครัวทั้งหมด แปด คน แม้เรื่องราวของกระจกบานนั้นจะเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดใน Conjuring แต่แน่ละครับ เรื่องราวทั้งสองเรื่องนี้นั้น มันไม่ได้เกี่ยวโยงกันในเรื่องราวของโลกแห่งความเป็นจริง ทั้งสองเรื่องคือสองเหตุการณ์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง และเรื่องของกระจกบานนี้ที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนั้น คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงจากสถานที่จริง เรื่องราวของกระจกบานนี้นั้นมันไม่ได้เริ่มต้นขึ้นที่ร้านขายของเก่าที่ฝุ่นจับหนาเตอะหรือในห้องใต้หลังคาของบ้านผีสิง แต่มันกลับเริ่มต้นขึ้นด้วยความปรารถนาอันมืดมิดในใจของชายที่มีชื่อว่าสตีเวนเซลเนอร์จากรัฐนิวเจอร์ซีย์ สตีเวนมีความหลงใหลในศาสตร์มืดเป็นผู้แสวงหาพลังที่มนุษย์ไม่ควรจะแตะต้อง และเขาก็ได้พบกับกระจกบานหนึ่ง แม้ภายนอกนั้นมันจะเป็นเพียงแค่กระจกธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่สตีเวนก็ได้เห็นมันมากกว่าเงาสะท้อนของตัวเอง เขาเห็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะไปแตะต้อง สิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นมันจะเป็นอย่างหนึ่งในพิธีกรรมที่มันเรียกกันว่าการเพ่งมอง ฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นคำธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ในความเชื่อโบราณแล้ว มันสามารถทำให้เรามองเห็นอนาคตได้ แต่สตีเวนต้องการมากกว่านั้น เขาไม่ได้แค่อยากที่จะเห็นอนาคต แต่เขาอยากจะควบคุมมัน เขาต้องการจะสาปแช่งศัตรูของเขา อยากที่จะบิดเบือนโชคชะตาให้คนพวกนั้นได้พบเจอกับความวิบัติ คืนแล้วคืนเล่า เขาจะจุดเทียนนั่งลงบนพื้นหน้ากระจก และเอ่ยคำวิงวอน หากแต่ว่ามันไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาเอื้อนเอ่ยมันเรียกบางสิ่งบางอย่างอีกฟากให้มาสิงสถิตอยู่ภายในกระจกบานนั้น เพื่อที่จะใช้มันเป็นประตูเป็นช่องทางส่งความเกลียดชังของเขา และคุณก็รู้ครับ เมื่อคุณตะโกนเข้ามาในความมืดมิด บางครั้งก็จะมีบางสิ่งตอบกลับมา สิ่งที่สตีเวนเชิญเข้ามานั้น ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดาทั่วไป แต่มันคือตัวตนที่หิวกระหายและชั่วร้าย มันตอบสนองต่อคำเชื้อเชิญของเขา และหลังจากพิธีกรรมในครั้งนั้น ชีวิตของสตีเวนก็เปลี่ยนไปเป็นฝันร้าย เขาถูกคุกคามโดยวิญญาณที่เขาปลดปล่อยมันออกมา เสียงกระซิบในเงามืด เงาที่เคลื่อนไหวอยู่ที่หางตา ความรู้สึกเย็นเยียบที่เปรียบเสมือนกับว่าถูกมองอยู่ตลอดเวลา กระจกที่เคยเป็นเพียงแค่เครื่องมือของเขา บัดนี้มันกลายเป็นหน้าต่างที่นรกใช้มองเข้ามาที่ห้องของเขา นับวันมันยิ่งแย่ลง สตีเวนไม่อาจจะทนทานไหวอีกต่อไป เขาหวาดกลัวและเสียสติ เขาจึงติดต่อมาขอความช่วยเหลือจากเอ็ดและลอเรนวอร์เรน เมื่อสองสามีภรรยามาถึง พวกเขาก็ได้สัมผัสถึงความมืดมิดและพลังอันชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากกระจกบานนั้นทันที มันไม่ใช่แค่วัตถุต้องสาป แต่มันกลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณชั่วร้าย เป็นร่างของตัวตนที่ถูกเรียกมาโดยเจตจำนงแห่งความมืดมิด พวกเขาจึงทำพิธีไล่วิญญาณและตัดสินใจที่จะนำกระจกบานนั้นเก็บไปรักษาในพิพิธภัณฑ์ของพวกเขา แต่ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่อยู่ภายในกระจกนั้น มันไม่ยอมแต่โดยดี เรื่องที่ถูกเล่าขานเอาไว้อย่างน่าขนลุกก็คือ กระจกบานนั้นได้แสดงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเดินทางกลับ ในขณะที่เอ็ดและลอเรนวอร์เรนขับรถเพื่อขนย้ายกระจกบานนั้นกลับมาที่บ้านของพวกเขา จู่ๆก็มีรถปริศนาคันสีดำลึกลับคันหนึ่งปรากฏขึ้นมา มันขับไล่จี้ตูดพวกเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย ปาดซ้ายปาดขวา พยายามเบียดให้พวกเขาตกไปที่ถนน ไม่ว่าเอ็ดจะพยายามขับหนีหรือสลัดมันมากเพียงไหน แต่รถคันนั้นก็ยังคงติดตามเป็นเหมือนกับเงา เหมือนกับว่า มันไม่ได้ถูกขับโดยมนุษย์ แต่ถูกควบคุมโดยเจตจำนงแห่งปีศาจ นี่คือการสำแดงเดชครั้งแรก และเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวของกระจกบานนั้น เป็นคำเตือนว่าพลังที่พวกเขาพยายามกักขังนั้น มันทรงพลังและอันตรายเกินกว่าที่พวกเขาเคยคาดคิด และนี่ก็คือเรื่องราวเรื่องจริงที่ถูกบันทึกเอาไว้ เป็นเรื่องราวของกระจกอาถรรพ์บานนี้ บางครั้งแล้วความน่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ได้มาจากตำนานปรัมปราหรือเรื่องเล่าโบราณก็ได้ แต่มันก็อาจจะเกิดขึ้นจากวัตถุธรรมดาธรรมดาที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้น แต่เขากลับชโลมมันด้วยความเกลียดชังและความปรารถนาอันดำมืด มันจึงกลายเป็นประตูเพื่อต้อนรับสิ่งที่เลวทรามยิ่งกว่ามนุษย์เข้ามาก็ได้ คืนนี้พวกคุณลองดูสิครับ ปิดไฟ ลองมองเข้าไปที่กระจกในห้องของพวกคุณ มองลึกเข้าไปในเงาสะท้อนของตัวเอง แต่ระวังให้ดีนะครับ อย่ามองมันนานเกินไป เพราะบางครั้งคุณไม่มีทางรู้เลยครับว่า ในความมืดมิดที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแผ่นแก้วนั้น มีอะไรจ้องมาที่คุณกลับอยู่หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างครับกับกระจกเรียกผี จริงๆแล้วนะครับใน end credit ของ The Conjuring นั้น มันได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนและน่าสนใจมากเลยครับ ในตอนท้ายเรื่องนั้น The Conjuring จะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า The Conjuring Mirror หรือกระจกเรียกผีนั่นเอง ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยนะครับ พวกเขาได้เขียนเรื่องราวทับประวัติศาสตร์ ให้พวกเราได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว จุดเริ่มต้นทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้น จากกระจกเพียงแค่บานเดียวเท่านั้น แล้วเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็มาแชร์กันหน่อยนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบ Conjuring ภาคไหนมากที่สุดครับ มาแชร์กันหน่อยนะ แต่สำหรับคลิปนี้เลยนะครับ ผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ